สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืน ของวันจันทร์ที่ 8 โอ้ย ธันวาคม 2568 นะครับ เป็นวันจันทร์ ก็พบกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับโซนหลังบ้าน มาหลังบ้านก็จริงแต่เสียงดัง มันก็ยังเสียงดังอยู่ครับ <laughs> บ้านใกล้ถนน แก้ไขไม่ได้นะ จนกว่าจะมีตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆติดใหม่ <laughs> จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะ พอมีนิดๆหน่อยๆก็มาลงทุน วันนั้นวันไหนอะวันเมื่อวานวันก่อนใช่ไหมก็ไปเอากระเบื้องนะครับก็ไปซื้อกระเบื้องซื้อ เดี๋ยวก็ต่อไฟเดี๋ยวก็เยอะนะครับก็ทำไปเรื่อย เปลือกมะพร้าวสับเงี้ยก็ซื้อนะครับซื้อทีก็ หมดตังค์เป็นหมื่นนะครับ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าใจไม่ถึงจริงๆนี่ ผมว่าทำชวนชมที่เป็นสวนใหญ่ๆไม่ได้ สาเหตุที่ผมทำสวนใหญ่ก็เพราะว่า อยากได้อยากมีนะครับอยากมี สวนไม้ใหญ่ๆเยอะๆ ต้นไม้ใหญ่นี่ ถ้าเรานึกอยากจะมีก็ไม่ใช่ว่าจะมีได้นะฮะ เราต้องทยอยเลี้ยงทยอยสะสม ซื้อสะสมบ้างนะครับเลี้ยงให้โตบ้าง แต่พอต้นไม้โตก็ไม่ใช่เฉพาะต้นไม้นะฮะก็ต้องมีกระถางมีวัสดุปลูกมีเครื่องทุ่นแรงโน่นนี่นั่นมีพื้นที่มีตำแหน่งวาง นะมันก็จะไปเป็นการลงทุนทั้งหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะมีสวนซากุระสวยๆแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆที่มีแต่ สายพันธุ์เด็ดๆฟอร์มสวยๆดอกดกๆก้อนๆพวงๆ เต็มนะครับมันเป็นแบบนั้นเองถ้าเรา อยากจะได้แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำเองมันก็ไม่มีนะมันเป็น ความต้องการความอยากได้อยากมีส่วนตัวนะครับ ก็เลยได้ทำพอทำก็สภาพก็เท่าที่เห็นนี่แหละนะ ต้นไม้ก็กว่าจะโตนะครับอย่างเนี้ยไม้ยักษ์ ก็ใช่ว่าจะโตทันทีนะมันช้านะมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นราคาของต้นไม้มันก็เลยเป็นการวัดเป็นการพิสูจน์การรอคอยพิสูจน์ความอดทน ถ้ามาหลงไหลชวนชม ที่อายุเยอะแล้วนะฮะไซส์ถ้า 60นะครับขออนุญาตนะไออายุ60ขึ้นไปประมาณเนี้ย ถ้าอยากได้ดูให้ทันใจก็ต้องเล่นไม้ใหญ่นะครับผมยังพอมีเวลาผมก็ เล่นไป แต่พอมันมีอยู่ในสวนตัวเองโอ้ยนะครับ เอาตรงๆคนขับรถผ่านมาผ่านไปที่สวนผมหลายคนเขาก็อยากจะแวะชม คนแถวบ้านอย่างเงี้ย ไม่ได้ชมนะครับเพราะผมไม่ได้เปิดถ้าผมเปิดผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับ จะต้อง โน่นนี่นั่นมีคนเข้ามาถามมา อะไรเท่านั้นแหละนะฮะมาถ่ายรูปถ่ายอะไรเราก็จะหมดเวลาไป ครึ่งวันวันหนึ่งมันไม่ได้อะไรนะฮะ ก็เลยต้องอัก <laughs> ต้องซุ่มนะครับ เก็บตัวอักก็สันภาษาอีสานอักอยู่อักกินอัก เฮ็ดเวียกนะครับ ซุ่มนะซุ่มทำไปความสุขก็อยู่ประมาณนี้ ด้านหน้าผมกระปุกทองนะฮะกระปุกทองอีก ต้นหนึ่งที่สวยงาม เป็นไม้ที่ มีอัตลักษณ์ความโดดเด่นเฉพาะ ผมชอบนะฮะผมชอบส่วนตัวผมก็แสวงหามาเก็บ ไม้แบบนี้ใช่ว่าวันหนึ่งเราอยากได้เรา ไปตลาดต้นไม้ในอำเภอในจังหวัดเรา ไปขับรถวนหาแล้วก็จะได้เลยไม่ใช่นะครับ จะต้องเป็นการ อนุรักษ์สะสมเท่านั้นไม่งั้นก็มี ถ้าที่ใดมีก็ถือว่าฟุกไปนะครับถ้าหาซื้อได้นะ อันนี้ก็อายุไม่ใช่น้อยๆนะฮะกว่าจะได้ขนาดนี้ ธรรมชาติสร้างสรรค์เขาให้ เป็นต้นไม้แบบนี้นะครับ ผมให้ อุปมาสมมุติว่า ขึ้นไปบนภูเขาเนาะ แล้วไปเจอไม้ต้นนี้ตั้งอยู่โขดปุ๊บปุ๊บ แต่เป็นภูเขาที่เขาไม่ได้ห้ามนะ ก็อดไม่ได้นะครับที่อยากจะหิ้ว กลับมาที่บ้านที่สวน <laughs> ถ้าไปเจอแบบนี้นะ ถือว่าแปลกนะครับแปลก ผมก็ได้ครอบครองแล้วนะฮะกระปุกทอง ต้นนี้ยังไม่ได้เมล็ด เพาะ ส่วนกระปุกทองแบบนี้ก็จะตัวแตก กระปุกทองมันก็หลายอาการเนาะ ไม้ตระกูลฮอลแลนด์ นี่นะครับ อ้วนกลมนะอ้วนกลม เคยได้เมล็ดผมก็เลยยัดนี่ไง ผมก็ยัด ก็ได้ กี่ต้นนะ ปุ๊บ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 นี่แหละนะครับสำหรับต้นนี้นะสายนี้นะ นี่ แต่อันนี้ดอกสวยอยู่ แล้วผมจะเข้าลวดดึงรั้งนะฮะ กิ่งเขาใหญ่ เดี๋ยวจะทำต้นนี้ต้องจัดแต่ง แต่ต้นนี้แค่ทดพุ่มนะครับ ทีนี้ เมื่อคืนทำคลิป นำเสนอกระปุกทอง ก็เลยมีผู้ชมท่านหนึ่งถามว่ามีต้นเล็กไหมพอดี อาจจะได้ยินที่ผมกล่าวว่า มีเพาะไว้นะฮะ ก็ไม่ตั้งใจเพาะหรอกนะครับ หน้าบ้านก็เลยเดินไปหน้าบ้านเอามาให้ดูนะฮะ ไม่ ดูสิจน รากโผล่นะครับไม่ได้เปลี่ยนดินนาน อันนี้ถ้าก็ต้องตัดแหละเนาะตัดรากหน่อยแล้วดึง ครับ ให้ดูกัน ตอนเขาเด็กๆนี่เขาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูใบ ประมาณนี้ จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ผมพาไปดู หยิบมา4ต้นมันก็มีเท่านี้แหละนอกนั้นก็ไม่ได้ละ แล้วก็มี ไม้นะฮะมาแบ่ง นิดนึง ก็เน้นลีลานะครับ สำหรับ กระปุกทองลูกเพาะเมล็ด จริงๆไม้แปลกประหลาดผมมีเยอะนะ แต่ไม่ได้พามานำเสนอเท่านั้นเองนะครับซุกซ่อนเอาไว้ ทุกที่นะครับในสวน เสี่ยงไว้สุมุมสุแก่เอารถ บางครั้งก็ลืมนะฮะว่าตัวเองมีไม้โน่นนี่นั่นลืมไม้แปลกๆไม้ สายพันธุ์ดีๆดอกดกก็เพาะเมล็ดแบบหว่านนะครับหว่านบางครั้ง เพาะดีๆมันก็ไม่งอกนะแต่พอเอาเมล็ด โรยแบบนี้กลบ รดน้ำไปมันดันออกมาดี หลากหลายวิธีนะครับไม่ว่ากันหลากหลายวิธี เอาเริ่มกันเลยกระปุกทองเอามานำเสนอ4ต้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบใจ ต้น A 280ทีนี้ ถ้ารวมส่งทั้งกระถางบวกเพิ่ม60นะอันนี้ผมจะถอนส่ง ทำไมต้องถอนมัน รากมันชนกระถางหมดแล้วแหละ โอ้ยผลโขดโอ้ยโขดเห็นแบบนี้แต่โขดอ้วนกลมนะครับ ขออนุญาตเด้อ เอาลองดูกันไปเลยเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง เสียดายนะ โอ้ยฝุ่นนะครับ มันต้องอ้วนอยู่แล้ว เขย่าเขย่า โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ เมียมันเนี่ย นี่นะครับ เข้าท่าเข้าท่า คุณนะเมนกิ่งชัด <laughs> ต้น A 280นะครับ ก็ต้องไปแบบนี้แหละ ไปกระถางไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนต้น B ก็เหมือนกัน 280 ต้น B อุ้ยคุณเลยครับ ทะลุแล้วทะลุกระถางแล้วถ้าทะลุก็โขดอยู่ข้างล่างเยอะละ B ก็ 280 C ก็ 280 เช่นกันนะครับ อาจจะดูเหมือนเล็ก ปุ๊บ โอ้โห สอดแล้วครับ ทะลุกระถางแล้ว โอ้ ต้นดีก็ไม่ต้องห่วงนะครับ 280 เหมือนกัน อันนี้ทะลุกระถางเลยต้องได้ ตัดแล้วนะ ก็พิจารณาดูครับ A B C D นะ หมดแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม้แปลกประหลาดที่ผม อันนี้ใบพลาสติกนะ แต่มันก็พลาสติกไงไม่รู้มันก็ ลื่นๆเงาพลาสติกนะนี่มันหังใหญ่ แต่ใบพลาสติกใบเขาดัน ใหญ่นะครับนี่ เอาให้ดูก็ถือว่าพลาสติกไม่เท่าไหร่ สะสมมานานแล้วล่ะ เผื่อท่านใดสนใจเนาะส่งไปทั้งกระถาง280ใบพลาสติก กิ่งเล็กๆถี่ๆส่วนใบพลาสติก ที่ผม เก็บไว้แต่เป็นต้นเสียบนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ใบพลาสติกให้ดูนะฮะ พลาสติกมันก็หลายพลาสติกเนาะโอ้ย มันเงาเงาลื่นๆแบบนี้นะครับคำว่าพลาสติก ลองดูนะต้นเล็กผมก็มี อ๋อแต่ว่าพอโตมามันก็ไปอีกแบบ แล้วก็มี ฮอลแลนด์ลีลานะฮะฮอลแลนด์ลีลาหัวฟูๆ ทรงบอนไซนะครับ บอนไซได้ รากลีลา <laughs> พุ่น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 นะครับโอ้ ต้นใหญ่เลยครับเนี่ย ต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้480นะครับราคารวมส่งดอกน่าจะโทนชมพูแดงนะ มันก็จำไม่ได้เนาะ ไอ้ไม้เพาะเมล็ดนี่ จะให้บอกว่าดอกเป็นไงมันจำบ่ได้แล้วบ่ได้นี่ โอ้ยลีลาดีนะลีลาดี480นะต้นนี้ ส่วนต้นนี้ ลีลาเช่นกันนะฮะลีลาหัวฟูๆไปตัดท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 ดปลายพุ่มให้เขา แตกนะครับกลมๆ380นะครับต้นนี้ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ บางท่านก็เขาเรียกว่าอะไรนะฮอลแลนด์ หัวสานครับว่าหัวสานก็คือ โกดมันนั่นแหละมันจะ พันกัน เอาถึงไหนแล้วเนี่ยป๊าด12 นาทีแล้วคือไว้แท้ เอา บ้านนานะครับบ้านนาเพาะเมล็ดต้นนี้ เหลาลูด กิ่งเมนนะครับแล้วก็แตกออกมามันจะดูเหมือน กิ่งตอนนะครับแต่ไม่ใช่มีโขดอยู่ เพชรบ้านนาต้นนี้780ราคารวมส่งนะครับ ดูใบ บ้านนาต้นตำรับใบใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนั้นก็บ้านนากลาย ก็กลายไม่มากบ้านนาเพี้ยนหน่อยนะครับ ใบโทนใบกลม ดอกกำลังมานะครับดอกกำลังมา880นะครับต้นนี้ บ้านนาบ้านนา ให้ดูรอบๆเสร็จละ เอานี่นะครับ เมนกิ่งเมนอยู่นี่ ส่วนตัวนี้เอามาโชว์เป็นกลับแกล้มเฉยๆบ้านนากิ่งปะการัง บ้านนากิ่งปะการังเมนสองชั้นไม่ใช่พุ่มสองชั้น พุ่มนี้ก็แตกแบบนี้นะครับพุ่มนี้แตกส่วนเมนปุ๊บก็มาแตกพุ่มข้างบนเขาเรียกว่าพุ่มสองชั้นในกิ่งปะการัง เอานะครับ ต้นนี้ให้ที่ 1,900 บาทราคารวมส่งเผื่อท่านใด สนใจ นะ หมดหรือยังนี่14 นาทีแล้ว เมมโมรี่โทรศัพท์ผมมันก็จะหมด <laughs> ก็ถ่าย คลิปนานไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะเต็ม โอ้ยทุกอย่างปากมองหลายโทรศัพท์ก็ไม่ได้เปลี่ยนสักที โซโคดอกแดง ไว้นี่แหละ ก็ยังไม่มีอะไร ตื่นเต้นพาดูนะครับ ยักษ์ญี่ปุ่น มีท่านใดสนใจไหมครับไม้แบบนี้ เอาไปทำโขดไปเลี้ยงใหญ่ๆดูๆก็ได้นะแบบนี้ ตัวนี้480นะครับ <laughs> พายางเบิงนะฮะไปทั่วที่เพื่อ ส่วน ลูกยักษ์ดำออแบล็กชุดนี้ก็ เหลือเท่านี้ อ๋อเดี๋ยวผมจะลอง มาให้ดูนะ ต้นนี้นะครับ เมนเลยนะ หนึ่ง เอาสอง ต้นไหนอีกล่ะ เอานี่ สามนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทรงสูงนะ สามต้น ที่ใส่อีกแล้วทรงพุ่ม แบบอยู่ใส่ ขายไปจนจะหมดแล้วล่ะ โอ้ทรงพุ่มที่ไม่ใช่ ทรงสูง น่าจะต้นนี้นะ สี่ต้นเอา ลูกยักษ์ดำออฟแบล็ก สี่ต้นนี้380รวมส่งนะครับ มันมีต้นหนึ่งนะ <laughs> ลูกกระทิงแดงก็จะหมดแล้วล่ะ ตรงนู้นแหละ เอาไว้ก่อน คุณพี่อนันต์นะครับ ที่ รอส่งไม้เดี๋ยวผมรอส่งไม้ให้ท่าน รอให้รวบรวมให้ครบ5กล่องก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ครบก็ต้องขออภัยด้วยรอรวบรวมนิดนึงนะฮะเผื่อมี ออเดอร์เพิ่มมานิดหน่อยก็พอได้ครบ5นะฮะพอได้ ครบจำนวนกติกา โปรโมชั่นของไปรษณีย์นะก็จะได้ส่งให้กัน เพราะว่าถ้าไม่ครบ5เขาจะคิดราคาอีก ไม่บ่เป็น3เท่าคุณติ <laughs> เคยแล้วนะครับเคยแล้ว ก็ต้องชี้แจงไว้ก่อนนะครับคิดว่า เดี๋ยวครบจำนวนก็จะส่งให้นะส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำที่พอเข้าใจกันอยู่นะครับ ส่งแท้แน่นอน แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็จะกำชับอยู่เพราะว่าท่านอาจจะไม่รู้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับไม้ยังไม่มีดอกไม่โผล่ดอกมา ก็ไม่รู้ว่าจะพานำเสนอดู ความงามความสวยงามของชวนชมแบบไหนต้นใดประมาณนี้ก็จะดูในลักษณะของไม้ดิบๆไม้ต้นไม้โครงสร้างไปเท่านั้นเองนะ ยังไม่ได้พาไปดูว่าดอกเป็นยังไงนะครับก็ยัง ไม่มีความตื่นเต้น ไม่ใช่เฉพาะสวนผมทุกสวนก็เป็นประมาณนี้ ไม้มันหลงฤดูนะครับมันจะออกดอกแล้วแต่มันมาโดนฝนถล่มมันก็เลยสลัดดอกทิ้งทีนี้มันก็ต้องตั้งหลักสักพักดูอาการ สลัดใบ อากาศอุ่นๆหรืออะไรไปสักหน่อยถึงจะเริ่มทยอยแทงช่อดอกเพราะ ช่อดอกมันโผล่มาแล้วแล้วมันโดนทำลาย ก็จะสร้างมาอีกมันก็คงจะขอเวลานิดนึงนะครับ น่าจะเป็นเดือนนั่นแหละนะผมก็รอดูว่า2อาทิตย์จะมา ช้าอยู่นะครับ อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ต้องขออนุญาตนะครับจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ